อาจารย์รู้ได้ยังไงรวดเร็วเลยครับหลวงพ่อ พอเล่นเฟซบุ๊กโอ้ ท่านจะไม่อาจารย์ เปิดก้าไปเล่ตลกเฟซบุ๊กปอก้าไปเตะ ใกล้คนกูเกิล เปิดไปเตะรูตูดยูทูบ เปิดรูตูดก็มิ่นตอดเลย ก้าไปเตะ www หรือที่ .com นะลูกนะกดไปเตะ .to.th ตอดตีตอดตีเต็ดตอดตีกิดตอดเนื้อเม็ดเลือแต่เบ็ดเปล่าไอ้ร้อยไม่รู้หักต้นก้าไปเล่น ไปเล่ตลกนะ ท่านอาจารย์ผมต้องรีบเดินทางไปช่วยเหลือแม่ จ้าอยู่ไม่ได้แม่เตอไม่ปลอดภัยอยากป้าไปเสียแล้ว ผมต้องลาท่านอาจารย์เดินทางเลยนะหลวงพ่อ ไปตลก แต่ผมเป็นห่วงสุชาดาเหลือเกิน อาจารย์ช่วยดูแลสุชาดาให้ผมด้วยนะหลวงพ่อ เห็นว่าไม่รักกันแหลกนู้ ผมไม่รู้ว่าเธอสวยอย่างนี้ถ้ารู้ว่าเธอสวยอย่างนี้ผมแต่งงานกับเธอตั้งแต่แรกแล้ว กันแต่งกันแต่แรกกำจบเต็มนู้ปักเล่นแน่นั่งบอกไว้ชัด ไปตลกไป ครับหลวงพ่อผมลาก่อน เออไปเร็วๆอย่าแท้ ไปลูกไปไหนเพียก ผมไปก่อนหรือที่ เออ ไปตากครับ ลูกเมียพอคอยดูแลไอ้เอง หลอกเมียนะผมเลิกไปแล้ว ใช้ได้เหลือกับเมีย รอบกับพอตาครับ มึงนี่กี่รอบพอตาใจอ่ะ ผมว่าบทนั่งหัดนั่งถึงพอตาแกต่อกรอนถึงผมเลิกผมบัดจี้ผมมาพอ ใจอ่ะ ผมมาทำงานอยู่นนทบุรีนี่ตั้งมาพี่ วันนั้นรอบบ้านถึงเมียตามมาพี่เปียกมาเหนื่อยๆอยากกินเลยมั้งผมว่าอยากนุ่น ถึงเมียไปก้อยนุ่นนายผมเอาก้อนไปลุงโตก็รังมันน้อย มันใจเอาก้องเมียผมอาจารย์โอ้ดีบอกราชา พอปอกมันแน่นขึ้นว่าเดิมกันนั่นวะไม่ต้องกินชันการ่าเลย ปอกขึ้นกันจังเสียอาจารย์นั่นว่าดีแน่นเปียบเดี๋ยวมาเที่ยวเหลาปลาอยู่ เรื่องปัดนั้นใกล้ก็เที่ยวเหลาปลาล่ะ มันกวอกขึ้นกันเลยลูกอ๋อ เดือดซี่กันเต่าเดิมกัน ไปตาครับให้ตึงใจแต่ได้รอกับเมีย ผมบอกว่าคืนนั้นกินข้าวอาบน้ำเสร็จผมทำงานกับเมียบอกว่าแน่นว่าเดิมถึงผมว่าบอสถึงปวดตาแกต่อถึงผมมาจี้ผมมาเลย มึงว่าเปลือกฟังนะ จากไปไล่ปีกลับมาดีกว่าเก่านะน้องนะ ถึงปวดตาแกต่อต่อเปลือก ว่าหมดน้อยปลายกานุ่นมีพระคุณกับลูกเรา แต่เรื่องที่ออกกันนี้ปักอยู่คุด องค์พระใจก็รีบรุดหนุ่ยนะไม่หยุดได้ รีบเดินลัดตัดฟ้า นี่มาจากท่าเลย จักเดียวใจมาถึงบ้านนางออกเปิดประตูออกจากห้อง มองเห็นใจ มา จ้าเด้อ ไม่ใช่เมียเราตุ่มมือ เหตุใจเอ็นโยแต่ต้นมาโยวัดเมียมตายจะเล่า อ๋อนี่แม่กูตายเออปอ เออ ใจได้ใจอะแม่ คนละกวังคือแม่เมื่อรถจนลูกเออ รถนี่จนแม่ รถป่าวง รถนี่ลาวรถป่าวง
แต่ที่แปดลอน
รถพ่วงไงบ้าเออไม่ใช่ป่าวง อ่านเพื่อเป็นรถป่าวง ไม่ต้องใจนามคุณกูแป้บ้าไป รำคาญรถป่าวงชนตายแกน้อย
แกก้อนลูก
แกก่อน
เออ
ตรงไหนอะ
แกว่าบ้านนั่งแกหน่อย
นั่น
เออแกกลางดอนจัก
ตรงไหน
อำเภอคนหมนั่น
คนหมในก็เรียกกาน้อมไม่บาเออ รถป่าวงจนที่คนอุ้ม ไอ้วอกวอก โยมันพี่จนโยไม่ติดลูกอีกเดียว นี่ถ้าโยติดลูกมันแกไรเดี๋ยวเบลือแกตายกูไม่จะอยากกบ เฮ้ยอาจารย์จนบวชให้สักทีได้อาจารย์บวชให้ปอสักที ผมไม่ได้ยุ่งใจฟ้าเรื่อง คนเราเกิดมาเป็นลูกถ้าพอในบวชนี่ปลื้ม